ก็มีความปลอดภัย
ค่ะ
มากๆเลย ต้องเล่าอย่างนี้ค่ะน้องเป้ ทุกวันนี้ค่ะ เราก็รณรงค์ให้คนกินผักกินผลไม้เนาะ และเอาจริงๆนะมันเป็นเทรนด์คนอ่ะแบบกินเนื้อสัตว์น้อยลง
ใช่
คนกินผักและกินผลไม้มากขึ้นค่ะ
อืม
คราวนี้เนี่ยเราก็แบบโอ้กินเยอะกินเยอะกินเยอะเราก็คิดว่ามันจะได้แบบประโยชน์มากมายเนาะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยประโยชน์ที่เราได้อะค่ะ มันก็มีอันตรายแอบแฝงมาเยอะมากด้วย ถ้าเกิดเราลองนึกภาพ ยิ่งกินผักเยอะ แต่ผักนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยไข่พยาธิ
อืมหรือสาร
เต็มไปด้วยสารเคมี
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงแม้กระทั่งแบบปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพ
อืม
บางคนบอกว่า นี่ฉันไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีงูงี้งั้นเลยเธอแต่ไม่ได้ล้างออกเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ซึ่ง ใช่ ตอนนี้มีคนกลัวเรื่องโคโรนาไวรัส อ่าไวรัสต่างๆที่มาจากผักผลไม้นำเข้า
อืม ค่ะเอออันนี้น่ากลัวนะ
โอ้ยิ่งน่ากลัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคำที่เราบริโภคเข้าไปค่ะ ปริมาณยิ่งเยอะ เรายิ่งดูแลสุขภาพมันกลายจะมีโทษมากกว่าซะอีก ถ้าเราถ้าเราเหมือนทำไม่ดี
ใช่ บางคนก็บอกฉันก็ล้างแล้วนะ ฉันล้างผักก่อนกิน ฉันล้างแอปเปิลก่อนกินทุกครั้งอะ
นี่ฉันเห็นการล้างของแต่ละคนคือแบบฟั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 บแล้วก็กินเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าบางคนก็แช่แช่แช่จุ่ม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 
มันอาจจะแบบ เออ มันอาจจะไม่เพียงพอค่ะ หรือบางคนบอกว่าไม่ ฉันได้แช่แล้วจ้า บางคนก็แช่น้ำเปล่า
อืม
บางคนแช่งุ้นงี้งั้นอะไรอย่างนี้ตามสภาพนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามีทางเลือกใหม่ที่เรียกว่า
ค่ะ
work กว่าจริงๆค่ะ ในการดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าเป็นเชื้อโรคอะไรก็ตามนะคะ ไข่พยาธิสารเคมีสารปนเปื้อนหลายสิ่งหลายอย่าง
ค่ะ
ออกกระจายไปหมดเลย
นี่
เออ
ใช้คำว่าออกกระจาย
ใช้คำว่าออกกระจายไม่รู้แหละ อย่ามาจับฉันนะ
<laughs>
ใช้คำว่าออกกระจาย
อ่า มันก็เลยกลายเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะซึ่งเราจะใช้นวัตกรรมของสารในการทำความสะอาดผักและผลไม้
ค่ะ
รวมถึงอาหารต่างๆที่จำเป็นจะต้องล้างนะนะคะ
ใช่ อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมสารชำระล้างแบบ Food Grade ค่ะนะคะซึ่งสารสำคัญตัวนี้เป็นสารสำคัญที่ได้รับการยอมรับจากอย.ว่าสามารถใช้สัมผัสสัมผัสกับอาหารต่างๆที่เราจะนำเข้าปากได้
อืม อืม ค่ะ
นะนะคะ
work มาก เนี่ยไอ้พวกที่มันแบบบางทีนะ เราไม่รู้นะว่ามันอย่างเช่นนะคุณผู้ชมมันมันมันซูมได้ยังอ่ะ
มาเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการสาธิตนะคะ ในการล้างผักและผลไม้ให้ดู
คุณผู้ชมดูดิอย่างองุ่นน่ะ เวลาเราไปซื้อมา นี่เราซื้อจากตลาดชั้นดีนะคะไม่ใช่กะโหลกกะลาไก่กานะคะ
ค่ะ
พวงละหลายร้อยบาท
นี่
เล็บไม่ดีเลยเนาะทำไมไม่บอกอ่ะ จะได้ทำเล็บ
รีบเก็บเล็บตัวเองเลยอ่ะ
<laughs> เออต้องเก็บเล็บ
อ่ะ
อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมใช้อย่างนี้สิคุณผู้ชมคะ
<laughs>
เห็นป่ะ
เอาปากกาไหม
คือมันจะเป็นแบบคราบคราบขาวๆ ซึ่งบางคนก็คิดว่า เออ เราไปแช่ในช่องฟรีซมาหรือเปล่านะเธอ มันถึงได้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
คราวนี้เนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร
อืม ใช่
คุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเป็นสารเคมีหรือยาฆ่าแมลง
ค่ะ
คุณผู้ชมสะสมเข้าไปในร่างกายทุกวันทุกวันทุกวันทีละนิดทีละนิด
อืม
บางคนสะสมมาตั้งแต่เด็กจนโตพออายุเยอะขึ้นป่วยอะไรหาสาเหตุไม่เจอ
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่ามันเป็นโรคแฝง
เป็นโรคนู้นโรคนี้ เออ เฮ้ยเราเราว่ามันมีผลนะ
ซึ่ง ใช่ เพราะเราไม่รู้เลยว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
นะคะ แล้วมีงานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ ไม่ใช่สิ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะ
อืม
บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีการใช้ยาฆ่าแมลงเป็นอันดับห้าของโลก
<laughs> ทำไมประเทศไทยเก่งตลอดเลยเรื่องแบบเนี้ย
แปลว่า ผักต่างๆที่เราทานเนี่ยอาจจะมียาฆ่าแมลงอยู่
ค่ะ อืม
มีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่เราจะได้รับยาฆ่าแมลงที่เป็นภัยแฝงที่ทำให้สุขภาพของเราแย่ในทุกๆวัน นี่นะคะ
อืมเอาล่ะวันนี้เราจะมาทำการสาธิตกันเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะน้องเป้นะ
ค่ะ
เราจะทำการสาธิตให้คุณผู้ชมดูค่ะว่าน้ำยาล้างผักของเราเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยใช้ได้อย่างไรและประสิทธิภาพเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราแบ่งโถน้ำออกเป็นสอง สองโถ
ค่ะ
นะคะอันนึงเป็นน้ำเปล่าทางฝั่งมดจะเป็นน้ำเปล่า
ค่ะ
ใสบริสุทธิ์เหมือนจิตใจฉัน
ฝั่ง อืม นั่นแหละ
น้ำเปล่า
ดีมากเลย
นะคะ
นะคะ <laughs> ฝั่งเป้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้จากกิฟฟารีนใสบริสุทธิ์กว่าด้วยค่ะ
อาในน้ำในนี้นะคะมีปริมาณทั้งหมด
นี่่นะคะ
สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่า สองจุดห้า ลิตรนั่นเองอ่า
ค่ะนะคะ คือจากขั้นตอนการใช้ของตัวนี้ค่ะ เราจะมีขั้นตอนอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือจำง่ายๆ เทแช่ชะค่ะ เราจะเทในปริมาณเท่าไหร่อ่านข้างฉลากค่ะ ข้างฉลากเขาจะบอกว่าใช้สองเอ่อ ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ห้า ลิตรนะยี่สิบ
อืม
มิลลิลิตร ก็คือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ
อ่าต่อน้ำห้าลิตร
แต่เนื่องจากวันนี้เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ เราจะบริโภคผักในปริมาณที่ย่อมเยาวนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ อยู่คอนโดอ่ะ ไม่ได้กินเยอะ ไม่ได้แบบเตรียมอาหารสำหรับคนทางบ้านนะคะ
อ่า อ่า
เราก็จะใช้ในปริมาณเท่ากับครึ่งหนึ่งของที่เราแนะนำ
อยู่คนเดียวอ่าอย่างนี้นะคะ
อยู่คนเดียวนะคะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นแบบครอบครัวใหญ่ใส่กะละมังก็ไปตวงเอานะคะ
ค่ะนะคะ ซึ่งวิธีการใช้เทแช่ชะนะคะ เริ่มต้นด้วยการเทค่ะ เปิดฝานะคะ ดูฝา ฝาคุณภาพดีนะคะ เปิดใช้งานง่ายนะคะ แล้วเราก็เท เราต้องหันฉลากผลิตภัณฑ์ออกไหม ไม่ต้องหรอกเนาะนะคะ
อืม
อันนี้น้ำ สองจุดห้า ม สองจุดห้า ลิตรนะคะ ก็จะใช้ น้ำยาล้างผักทั้งหมด หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่งช้อน อืม
อ่า แล้วก็ผสมไปเลยค่ะ ง่ายๆ ช้อนโต๊ะที่บ้านเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องช้อน
ไฮโซขนาดนี้
อะไรมากมายใช่ แต่ให้มันใหญ่หน่อยนะคะ ให้ได้ประมาณ
อ่า เราก็จะเห็นว่ามันมีแบบ
สิบ
เอามันก็จะต่างจากน้ำเปล่าแหละ
ใช่นะคะ
ก็ต้องต่างสิ
อ่า พอเขาละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แช่ ผักของเรา วันนี้เราเราใช้ผักอะไรบ้างคะพี่มด
อ่าวันนี้เราใช้นะคะหนึ่งเลยคือ Apple Apple นะคะ
Apple
Apple Apple ก็เป็นผลไม้นะคะที่คุณผู้ชมเนี่ยมักจะทานด้วยเปลือกมักจะทานกับเขาเรียกอะไร ไม่ได้ปอกเปลือก
ทานแบบไม่ปอกเปลือก
เออนะคะบางคนก็ไม่ได้ใช้มีดด้วยซ้ำใช้ฟันเฉาะเอาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันจะมีแบบ
<laughs> ทานด้วยปาก ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรจุกมันเนาะ ข้างในเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสะสมสิ่งสกปรกมากถ้าคุณผู้ชมอยากสะอาดมากต้องเอา cotton bud เช็ดนะคะแต่ก็จะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เลยเลือกมานะอันที่สองค่ะใบนี้เรียกว่าอะไรอ่ะคะน้าค่ะคะน้าค่ะคุณผู้ชมปกติมันจะแบบมันชอบมีแบบพวกคราบขาวๆนะที่มันคล้ายๆกับเป็นฟิล์มๆไว้เนาะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยคะน้าเนี่ยตัวดีนะคะตัวต่อมาค่ะเห็นชัดเจนมากค่ะเจ้าองุ่นนะคะองุ่นเนี่ยเขาจะมาเป็นพวงเขาจะมีซอกหลืบเยอะคุณผู้ชมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะจัดการแช่คุณผู้ชมดูว่ามันเป็นยังไงนะคะผักคอสค่ะ
เอาไว้ทำสลัด
อ่าเอาไว้ทำสลัดพวกนี้มันจะมีแบบมันจะมีกลีบมีซอกมีหลืบเยอะเห็นไหมคะเนี่ยขนาดเราซื้อมานะเราออกมาเราต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าผักที่เราเอามาจากสองเอ่อที่เราแยกจากสองกลุ่มเนี่ยค่ะเราซื้อมาจากที่เดียวกันต้นเดียวกัน
อันนี้ ค่ะ ค่ะ
หัวเดียวกันเราแค่แบ่งออกมานะคะองุ่นนี่ก็มาจากพวงเดียวกันนะคะตรงนี้เห็นป่ะมันจะสกปรก
ค่ะ ค่ะ อืม
ผักคอสที่ทำสลัดนะคะเป็นผักยอดนิยมที่คุณผู้ชมใช้กันนะคะเดี๋ยววันนี้
ค่ะ แล้วก็มักจะทานแบบสดๆเลยนะคะ
อ่าโอเคหลังจากที่เราทำอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอา
ไม่ปรุง
ผักของทั้งสองฝั่งทั้งของมดกับของน้องเป้นะคะแช่ลงไปในน้ำของตัวเองมดจะแช่น้ำเปล่าน้องเป้จะแช่น้ำที่มีผลิตภัณฑ์ยาน้ำยาล้างผักแล้วแช่ทิ้งไว้
ค่ะ
ห้านาทีอ่ะเมื่อกี้ขั้นตอนแรกคือเท
ห้านาทีค่ะขั้นตอนที่ เท
อ่ะขั้นตอนที่สองคือ
แช่ค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะซึ่งเวลาตรงนี้ค่ะ
ใส่เข้าไป
เป็นเวลาที่เราเหมือนทำงานวิจัยมาแล้วค่ะ ว่าสามารถทำให้สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยค่ะ โอ้ยหนึ่งเม็ดใส่เข้าไปด้วย หลุดออกจากผักได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถเป็นเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ ทำให้ผักเรากรอบมากขึ้น
ทิชชู่หน่อย
ขอทิชชู่ด้วยนะคะ เทใส่มาเลย แช่ไปเลยนะคะ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าพี่แช่ด้วยน้ำพวกเกลือ
ด่างทับทิม
อ่า ด่างทับทิม
ที่เจ๊เห็นนะเขาจะชอบแช่ด้วยน้ำม่วงๆอ่ะ
อืม ค่ะ นั่นคือด่างทับทิมค่ะพี่มด หรือว่าบางคนก็ใช้น้ำส้ม
Gentian violet หรอ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอ
เจนเชียนไวเลต เขา เขาใช้ด่างทับทิม ด่างทับทิมละลายน้ำเป็นสีม่วง
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อได้เหมือนกัน
จับเวลาเด้อใช่ไหมนะคะจะมีน้องน้องสุดสวยของเรานะคะ
อ่าเริ่มจาก ค่ะ
จับเวลาให้เราเดี๋ยวเราจะบอกเราว่ามันผ่านไปแล้วห้านาทีตอนนี้เราก็ทิ้งมันไว้ก่อนแล้วมาคุยกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยน้ำยาล้างผักของเราอะค่ะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง กลับไปที่ด่างทับทิม
อ๋อโอเค
กลับไปที่น้ำส้มสายชู กลับไปที่
เกลือ
เกลือพวกนี้ค่ะ มันก็จะส่งผลต่อรสชาติของผักด้วยเหมือนกัน อ่ะใส่เกลือใส่น้ำส้มสายืชู
อ
น้ำส้มสายชูก็มีกลิ่นทำให้ผักของเรามันไม่อร่อยอ่ะ
ม อืม อ๋อ
ค่ะ บางทีก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ ไม่ชอบในรสชาติ
แล้วจริงๆแล้วพวกเกลือมันฆ่าเชื้อยาฆ่ายาฆ่าแมลงได้หรอ
ก็ คือเขามีคุณคุณสมบัติฆ่าเชื้อได้
อ๋อ
แล้วก็ การชำระล้างเอาออกไปเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าตัวนี้ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นสารสำคัญที่มีคุณสมบัติมีคุณสมบัติเป็น
อืม
ตัวชำระล้าง เป็นสาร surfactant
ค่ะอ่า
เป็นตัวลดแรงตึงผิว เพราะฉะนั้นเขาก็จะละลายเอาตัวสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เหมือนเหมือนหน้าเราอ่ะมันจะมีสิ่งสกปรกแบบที่ละลายน้ำกับที่ละลายในน้ำมันไม่ละลายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 เหมือนคนแต่งหน้าคนไม่แต่งหน้า
ใช่
อ่า
ในผักผลไม้ก็จะมีตัวที่ละลายน้ำได้ด้วย มีตัวที่ไม่ละลายน้ำ พวกยาฆ่าแมลงปุ๋ยต่างๆ
ค่ะ
เจ้าสารลดแรงตึงผิวตัวนี้ก็ทำให้ สารที่ละลายน้ำเกาะอยู่เป็นฝุ่นๆเนี่ย
อืม
ละลายออกมานะคะ ตัวสารที่เคลือบอยู่ต่างๆที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยเขาก็ไปดึงเอา
ค่ะ
พวกนี้ออกมา
ออกมา อ่า
ละลายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวพอเรามาสู่ขั้นตอนที่สามพอเรามาชะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะละลายออกจากเปลือกหรือผิวของผักได้ดีขึ้น
อย่างชัดเจนอืมคือโดยส่วนตัวพอเวลาเราฟังว่ามันมีพวกยาฆ่าแมลงหรือมีพวกสารเคมี
ใช่ ค่ะ
เราแอบไม่เชื่อว่าเกลือมันฆ่าได้น้องเป้เข้าใจปะคือแบบ
ค่ะ
เอ้ยมันก็ยังต้องไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าเราอันนี้ส่วนตัวนะคือเรารู้สึกว่ามันต้องยังคงอยู่แน่เลยมันมันน่าจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นในการดูแล
ใช่ใช่ เกลืออาจจะทำให้กรอบมากขึ้นแค่นั้นเองอย่างอย่างตัวด่างทับทิมเอ่ออีกสองนาทีนะคะ
อะไรอย่างนั้นเออ ผ่านไปสองนาที
ผ่านไปสองนาทีโอเคอย่างตัวด่างทับทิมอย่างตัวเอ่อน้ำส้มสายชูพวกนี้ค่ะเขาก็จะมีคุณคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อได้เขาอาจจะมีสารเคมีที่แบบไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือว่าพวกไข่พยาธิอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะสามารถช่วยได้แต่ว่าคุณสมบัติในการละลายอ่ะยังขาดไป
โอเค อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า จะไม่ร้อยมันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะได้ทั้งการละลายเอาสิ่งสกปรกออกมาเอาสารเคลือบต่างๆออกมาเอายาฆ่าแมลงออกมาและยังช่วยในการทำให้เซลล์ต่างๆของพวกสิ่งมีชีวิตเช่นแบคทีเรียนะคะเชื้อราหรือหรือว่าไวรัสเองเนี่ยเซลล์มันโดนตัวนี้เข้าไปเซลล์มันจะแตก
อืม อื ม ค่ะ
แล้วก็จะฆ่าเชื้อได้ด้วยไข่พยาธิพวกนี้ฆ่าเชื้อได้ด้วย
อืม
เรามีงานวิจัยมาแล้วเลยนะคะ
มีคำถามจากคุณผู้ชมค่ะบอกว่าตอนที่เราละลายน้ำยาล้างผักเนี่ยมันมีมันมีฟองนิดหน่อย
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยกังวลฟองนี้คือฟองอะไร
ว่า ฟองของสารลดแรงตึงผิวค่ะแต่สารลดแรงตึงผิวเนี้ยใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้านะคะฟองของฟองอันนี้เป็นสารลดแรงตึงผิวชนิด
เสียงดังเหรอ
food grade ค่ะเอ้ยเราห้ามใกล้กันมากเกินไป
หรอโอ๊ย
ฟองของไม่ทันแล้วใช่ไหมฟองของสารลดแรงตึงผิวตัวนี้เป็นชนิด food grade ค่ะเป็นชนิดที่อย.ยอมรับให้ใช้ในผลิตภัณฑ์ที่สัมผัสกับอาหารได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงปลอดภัยแน่นอนกินได้นะคะ
ฟองนี้แล้วสารที่มันทำให้เกิดฟองอันตรายไหมคะไม่อันตรายนะคะ
ค่ะ
สารลดแรงตึงผิวเป็นสารระดับ food grade food ที่แปลว่าอาหารเกรดที่แปลว่าระดับก็คือว่าแปลว่าใช้เกี่ยวกับอาหารที่เราจะเอาเข้าปากได้อ่า
ใช่ สารนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอันคิวโพลีไกโคไซด์นะคะเป็นสารที่สกัดมาจากนี่เลยข้างหน้าเขามีข้าวโพดนะคะปาล์มแล้วก็มะพร้าว
อืม อืมเพราะฉะนั้นกินได้แน่นอนนะคะ
นี่ กินได้แน่นอน
คุณเจอรี่มอลเหรอนะคะถามต่อนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าแนะนำให้เปรียบเทียบประสิทธิภาพเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันอาจจะเปรียบเทียบกันได้ยากเนาะอย่างที่เมื่อกี้เราได้เรียนไปค่ะว่าด่างทับทิมเกลือน้ำส้มสายชูเขาก็มีประสิทธิภาพในการดูแลผักคนละเรื่องแตกต่างกันแต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ได้ครบถ้วนทุกอย่างคือแบบบางอันอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องสารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลง
ค่ะ ค่ะ
บางอันอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องไข่พยาธิ
ค่ะ
นึกออกไหมนะคะแต่ว่าในขวดนี้เรารวมมาให้หมดทุกอย่างแล้ว
ค่ะถ้าจะวิเคราะห์เป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆนี่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะแต่ว่าคนเอ่อเวลาเราเลือกใช้วัตถุดิบตัวนี้อย่างที่เป้บอกมันมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็มีงานวิจัยค่ะว่าการใช้ตัวนี้เทียบกับน้ำเปล่าเนี่ยสามารถลดยาฆ่าแมลงได้จริงเขาเอาตัว
ค่ะ
ผักที่ใส่ยาฆ่าแมลงเลยเขาต้องต้องแบบมีการเลี้ยงแบบมีฆ่าแมลงกับเลี้ยงแบบไม่มียาฆ่าแมลงแล้วทดสอบค่ะมีน้ำยาในการทดสอบมันจะออกมาเป็นสีนะคะแช่ด้วยน้ำเปล่ากับแช่ด้วยสารสำคัญตัวเนี้ยก็พบว่า
อืม อืม อืม
สีของของหลอดทดลองมันแตกต่างกันซึ่งดีเทคได้ว่า
อืม
ลดยาฆ่าแมลงให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยได้ดีกว่าน้ำเปล่าแน่นอน
ค่ะ
อันนี้มีงานวิจัยที่ชัดเจนเลยแต่ว่า ในการทำเป็นสื่อต่างๆเนี่ยค่ะขอใช้เวลาในการทำสื่อออกมาให้คุณผู้ชมอีกนิดนึง
ได้เลยค่ะนะคะ
ค่ะ
มีคำถามอีกว่า มันแตกมันมีคุณสมบัติแตกต่างกับน้ำส้มสายชูอย่างไรเมื่อกี้ตอบไปแล้วเนาะนะคะ
ใช
ว่ามัน่อาจจะน้ำส้มสายชูเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบถ้วนเท่ากับตัวนี้
ค่ะคืออาจจะฆ่าเชื้อต่างๆได้แต่ไม่ได้ละลาย
นะคะ อ่าไม่ได้ละลายสิ่งที่ละลายออกมาได้นะคะใช้ล้างจานได้ไหมคะ
อ่าตัว ใช่ค่ะ ใช้ได้ค่ะแต่ว่าตัวนี้มันมันเป็นฟู้ดเกรดเลยเราอยากให้ใช้ ล้างจานก็ใช้น้ำยาล้างจานของเราไปแล้วตัวเนี้ยก็มาใช้ล้างผักดีกว่า
อืม อืม มีอัตราการตกค้างของสารอันเนี้ย ไหมในผักนึกออกว่าคือเราใช้อันเนี้ยละลายลงไปล้างแล้ว
ค่ะ ใช่
อันเนี้ยตกค้างในผักไหมเออ
ค่ะอยู่เราใส่ในเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับการยอมรับคือเราไม่ต้องห่วงข้อนี้เราคิดมาแล้วและเราคุยกับอย.มาแล้วค่ะเขาก็บอกว่าสารนี้ใช้ได้จริงและใส่ในในปริมาณที่กำหนดใส่
อ่าค่ะ อืม
ในอัตราส่วน ยี่สิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ ห้า ลิตรเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ อืม
นะคะเขามีงานวิจัยมาแล้วแล้วก็เราใช้ตามข้อข้อตกลงเขาแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ
ซึ่งน้อยปริมาณที่เราใช้เนี่ยน้อยกว่าปริมาณสูงสุดที่เขาแนะนำเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
อ๋อปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนอยู่ในปริมาณที่ชำระล้างได้และทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ระดับความสะอาดเนี่ยก็ถ้าถามมดนะ อันนี้โดยส่วนตัว ถ้าเราคุยกันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มดก็เลือกใช้อันนี้มากกว่าที่จะไปเลือกใช้เกลือน้ำส้มสายชูและด่างทับทิม เพราะว่ามันครบถ้วนกว่า
ใช่ ค่ะ
ฆ่าทุกอย่างได้มากกว่า ละลายทุกอย่างออกมาได้มากกว่านะคะ เมื่อกี้มีคุณผู้ชมถามว่าพวกงานวิจัยลง
ค่ะ
Facebook ได้ไหม เดี๋ยวเราขอเวลารวบรวมทำเป็น สวยๆ อ่านง่ายๆนะคะ
ใช่คือตอนนี้มีวิชาการมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะส่งกลับไปให้ ค่ะ ที่เป็น journal เข้าใจค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้เนาะนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีเป็นหนาขนาดนี้ค่ะ
มีค่ะ แน่นอน ค่ะ
คุณผู้ชมจะต้องเข้าไปโหลด
วันนี้เรามาสาธิตก่อนค่ะสร้างความน่าใช้
นะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้มันอ่านง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ขยายงานได้ง่ายขึ้นนะคะเอาล่ะ
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ขอเพิ่มเติมให้นิดนึงคือกลุ่มที่ทานเจ เขาจะต้องทานผักผลไม้เยอะอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ตัวนี้ทานใช้ได้แน่นอน ยิ่งต้องใช้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมที่ทำจากสัตว์เลย
ใช่ค่ะ ใช่มาจากธรรมชาติ
นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากผักนะคะสกัดจาก
อืม
มะพร้าวข้าวโพดปาล์มและข้าวสาลีค่ะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย
นี่
และที่สำคัญคือเขาไม่ทำให้ผักผลไม้เปลี่ยนสี และทำให้ผักผลไม้เนี่ยดูสะอาดและน่ารับประทานขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
โอเค ห้าคะแนน เอ้ย ห้า ห้านาทียัง
ห้านาทีแล้วใช่ไหมโอเคมาค่ะเราจะมาดู ความแตกต่างค่ะนะคะมาเริ่มจากตัว
ให้ดูให้ดูที่น้ำก่อนนะ อ่ะดูดูน้ำเปล่าก่อน
ใช่
น้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตใช้อันนี้ชี้ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ มันก็มีมันก็มีฝุ่นผงลอยขึ้นมานะ เห็นอันนี้คุณผู้ชมจะเห็นปะที่ที่ที่พี่ชี้
ค่ะ
โอ้โอ้ระวังเห็นปะเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นผงลอยออกมาบ้างเหมือนกันมีอยู่เนี่ยเห็นปะเป็นแบบจุดๆดำๆเป็นผงๆของเขานะคะมาดูที่เจ๊หยิบได้ปะมาดูที่องุ่น
ค่ะ อืม
ยังมีคราบขาวๆยังมีคราบขาวๆอยู่เลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นปะนี่คือมันออกบางส่วนแต่เนี่ยเห็นปะคะมันยังมีคราบขาวๆอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งคราบขาวๆเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าคืออะไร
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยเอามือเอามือเช็ดมันถึงจะออกแต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็กินเข้าไปเลยนะเนี่ยใช่ป่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมนะอันนี้องุ่นนะเห็นชัดเจนนะคะพวกผักที่แช่น้ำเปล่าผงผงออกไปบ้างมีบางอย่างที่ติดอยู่บ้างนะคะผงผงชิ้นใหญ่ๆออกออกออกเห็นไหมคะมาดูคะน้าสิคะน้ายังคงมีคราบขาวๆอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหมือนฟิล์มฟิล์มอะ
ค่ะ
เนาะเป็นแบบด่างๆขาวๆอยู่
อันนี้ อันนี้ถุง ไออันนี้ถังของน้ำเปล่านะ
เอออันนี้ถังของน้ำเปล่า
ค่ะ
อ่ะย้อนไปดูถังนู้นสิคะ
ถังที่แช่ด้วย
ถังที่แช่ด้วยน้ำยาของกิฟฟารีน
น้ำยาล้างผักของกิฟฟารีนค่ะนะคะ มาดูที่ฝุ่นผงนะคะ ฝุ่นผงก็ออกมาจากตัวผักได้นะคะ เนี่ยลอยลอยอยู่ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นเหมือนมีฟิล์มเคลือบ นี่อันนี้เป็น เป็น ต้องใช้ ต้องใช้นี่ นี่นะคะ เห็นไหม
อืมก็มีฝุ่นผงลอยออกมาเหมือนกัน
เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตหรือฝุ่นผงไม่รู้
สิ่งมีชีวิต
นะคะ
ได้เหรอ
<laughs> นะคะอ่ะมาดูที่องุ่นค่ะ เมื่อกี้ของพี่มดนะคะ ที่อยู่ในน้ำเปล่า
เป็นคราบขาวๆนะ
เป็นคราบขาวค่ะนะคะ
อ่า
จะเห็นได้ว่าตัวนี้ ไม่มีคราบขาวเลย
ดูอันนี้ ของอาจารย์เป้ไม่มีคราบขาวเลยเลยเดี๋ยวมดขออนุญาตหยิบมาเทียบกันพวงที่อยู่ในมือมดนะคะด้านนี้คือมือมดนะเห็นไหมมีคราบขาวๆติดอยู่ที่องุ่น
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะชัดเจนมาก
ชัดเจนมาก
อันนี้คือมืออาจารย์เป้
อันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะ
นี้
ใสแจ๋วดูน่าทานมาก
ค่ะ
ดูกรอบอะ
ชัดเจนมากตัวนี้
นะคะเห็นไหมคะนี่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่แช่เอง
ใช่ เรายังไม่ได้แค่แช่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชะด้วยนะคะ
เออนะคะ
มาดูที่คะน้าจะเห็นชัดมากค่ะ ขอหยิบคะน้าขึ้นมาก่อน นี่ คะน้า
โอ้ยของอาจารย์เป้เขียวเลย
อ่ะ ล้างนิดนึง โอเค จะเห็นชัดเลยค่ะว่าพวกฟิล์มต่างๆที่เคลือบอยู่ในผักอะค่ะ มันหายไปนะคะ
นี่ดูของอาจารย์มดอีหยังวะของ <laughs> ของมดคือยังมีแบบฟิล์มฟิล์มเป็นฝ้าฝ้า
อื ม ค่ะ
เป็นแบบขาวๆอ่ะถ้าใช้มือต้องอ่ะใช้มือเอาออกนิดนึงนางนางก็จะหลุดออกไปบ้าง
อืม
นะแต่ของอาจารย์เป้นี่คือแช่เฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ ใช่ นี่ น่าทาน
เออสีสีมันดูน่ากินขึ้นอ่ะ
ใช่ แล้วมัน มันสดขึ้นพี่มดลองตั้งขึ้นมา เน่
อีหยังวะ
อุ้ยมีความ Amazing เกิดขึ้นเป็นไงคะผักของเราที่แช่ด้วยน้ำยาล้างผักจากกิฟฟรีนนะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นสารลดแรงตึงผิวไงนะคะเขาจึงทำให้ผักเนี่ยสดกรอบสะอาดโอ้ยสงสารพี่มอส
ภาพนี้มันแย่มากเลยว่ะ
อืมนะคะอ่ะให้เห็นให้เห็นให้เห็นชื่อหน่อยโอเคมาชัดเจนผักคอสบ้าง
เหมือนแบบทำไมทำไมต้นไม้ฉันตายอ่ะ
เอออย่าทิ้งมันดิ
โอ้ย
นะคะมาผักคอสค่ะพี่มด
อย่างวะ
ผักคอสที่นิยมใช้ในการทำสลัดนี่เป็นยังไงเป็นยังไง
อันนี้ต้องไปให้กระต่ายกิน
เหรอ
คือมันหมดสภาพแล้วไง
อ๋อนี่เห็นไหมคะว่าผักสดและสะอาด
เนี่ยดูดิ <laughs> อ๋อขอโทษค่ะ
นอกจากสะอาดแล้วยังสดด้วย
<laughs> หัวเราะเสียงดังขอโทษค่ะ
โอ
ดูดิ้
Amazing Amazing
อ๋ออันนี้คณะ
โอ๊ย <laughs>
<laughs>
เอาผักคอสขึ้นมา
ไหนเรียกว่าผักคอสวะ
โอ๊ยเสียงดัง โอเคนี่ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้เรียกว่าผักคอส
ต้องสอบกัน
เลอะเทอะไปหมดแล้วอะ
<laughs>
ไม่เอาแล้วนะ
อ่ะ เป็นยังไงชัดเจนนะคะว่าโอ้โหฝั่งที่แช่ด้วยน้ำยาล้างผักจากกิฟฟรีนดูสะอาด
เออแต่มันดูน่ากินกว่าจริงๆคุณผู้ชม
และน่ากินกว่ามากเลย
เราดูตรงนี้เราแบบเราเห็นเลยว่ามันแบบสีมันมันมันไอ้นี่มาก
อืม แอปเปิลไหมแอปเปิลแอปเปิลจะเห็นอาจจะไม่ค่อยชัด
แอปเปิลอาจจะไม่ค่อยชัดเออ
อ่ะแต่เห็นฟิล์มฟิล์มชัดเจน
อ่าแต่แอปเปิลของมดอะถ้าคุณผู้ชมดูดูตรงเนี้ยค่ะตอนที่มดยืนอยู่นะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นฟิล์มบางๆสีแบบหม่นหม่นขุ่นๆน่ะ
คือเติมน้ำเข้าไปอ่ะพี่มดพี่มดเราเอาน้ำราดมันดิมันจะหายไปเลยเห็นปะ
อ่าเห็นป่ะ
เห็นได้ชัดว่า
เนี่ยน้ำมันก็จะหายไปน้ำมันก็จะหายไปเหมือนมันมีฟิล์ม
ยังมีอะไรมาเคลือบอยู่
เหมือนมันมีฟิล์มเคลือบอยู่
ค่ะแต่ตัวนี้นะคะก็คือ
เอาเป็นแว็กซ์หรอ
แว็กซ์หายไปชัดเจนนะคะคือแบบ
อ่า
รู้สึกได้เลยว่าพื้นผิวของมันเนี่ยมัน
เออของของของอาจารย์เป้มันไม่แบบมันไม่ฟาบไปอ่ะ
มันสะอาดขึ้นชัดเจน ทำยังไงนะคะ
น้ำมันไม่ฟีบอ่ะ
เอาน้ำราดอีกทีนะคะอันนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะอ่าโอเค
อ่ะอันนี้น้ำเปล่าเห็นป่ะมันแบบ
แช่น้ำเปล่ามันไม่ออก
มันไม่ออกฟิล์มมันไม่ออก
ค่ะแช่น้ำเกลือก็อาจจะไม่ออกค่ะทีนี้พอมาขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้เราเทเราแช่แล้วห้านาทีนะคะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราแนะนำนะคะเราจะมาชะค่ะตอนนี้เราได้สร้างห้องทดลองขึ้นมา
คำว่าชะคือ
อ่ะ
คำว่าชะคือเอาไปชะน้ำถูกไหม
เอาออกมาจากน้ำที่เราแช่นะคะ
โหพี่แซคมามาฉายนี่มาฉายน้ำที่เราแช่
อืม
คุณพระคุณ
ป่องเต็มไปหมด
คุณพระคุณเจ้า
นี่เรากินอะไรเข้าไปอ่ะ
นี่ถ้าเกิดเราไม่ล้าง <laughs> นี่ถ้าเราไม่ล้างผักอ่ะ
อืม
โวยวายทำไม
มาค่ะ มาทางนี้นะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่สามเอาเหรอคะ
ไฟเฟยเห็นไปหมดแล้วเด้อ อ่า
อ่า ขั้นตอนที่สามก็คือการชะค่ะ เราจะชะด้วยน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะนะคะ ชะแรงๆนะคะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะคะ ซึ่งเราจะสามารถล้างไปด้วยถูไปด้วยก็ได้ เราต้องการทำให้มันสะอาดแล้วเราต้องเอา
พวกใบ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 ก็ต้องแบบเออต้องอันนี้ออก
เราต้องเอานี้ออก อ่า
โอ้ยโอ้ยหล่นปะเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน อันนี้อยู่ข้างล่างได้ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะ
โอเค อ๋อ เดี๋ยวมันมองมองเห็นไม่ชัดใช่ไหม
มันต้องล้างนะ
ได้ นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราอาจจะเจอตัว ไม่ใช่ตัว เป็นสารเคมีหรืออะไรต่างๆนะคะ
อืมพวกไข่พยาธิอะไรเงี้ยเนาะ
เข้าไป สะสมอยู่ตรงบริเวณนี้ได้นะคะ เป็นจุดที่เราอาจจะต้องล้างเยอะๆหน่อย
คุณผู้ชมบอกว่าใช้ด้วยตัวเองเราไม่รู้สึกแตกต่างแต่พอมาเทียบเนาะเราใช้ด้วยตัวเองพอ่เราพอเรารับประทานเองเราไม่ได้เทียบกับแบบที่เราไม่ได้ล้างไงคะ
ใช ค่ะ นี่นะคะ
วันนี้มดก็เห็นว่ามันชัดเจนมากเลยนะคุณผู้ชมเรายืนอยู่ในห้องส่งเราเห็นเลยว่า
ผักต่างๆ ฝุ่น ฝุ่น บางคนมีปุ๋ยมีสารเคมีต่างๆนะคะ ก็สามารถล้างออกไปได้อย่างง่ายดาย นี่ ล้างอย่างนี้เลย
แล้วสีมันดูน่ากิน
ใช่ ผักคะน้า เราล้างเพิ่มเติม อ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ใช้เวลาในการชะเนี่ย อย่างน้อย สามสิบ วินาที พี่แซคมันไม่สวยใช่ไหม เลยต้องเอาออก อ่า โอเค นะคะ
อ่า
อืม ล้างออกไปเลย โอเค จะเสร็จแล้ว
ขวดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมมดลองคำนวณให้แล้วขวดหนึ่งถ้าเกิดเราสมมติว่าเราใช้แบบ
ใช้
เราใช้ทุกวันเลยนะสามมื้อ
ค่ะ
เราจะใช้ได้ประมาณสิบห้าวัน
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะ บางทีคนเราอ่ะล้างผักทีนึงแล้วเราก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้กินผักขนาดนั้นทุกมื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางมื้อเราไม่ได้ทานที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เรา เราจำเป็นต้องเอาอันนี้มาลอง เพราะว่า เราอยากให้มันโดนน้ำนานๆ
มัน อ่านะคะมันก็เลยอารมณ์ประมาณว่าเราอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขวดหนึ่งไว้ใช้ในบ้านได้เลย
ค่ะ
นะคะเน้นเวลาชะก็คือว่าให้น้ำมันไหลผ่านเนอะมันจะได้ล้างสิ่งสกปรกอะไรล้างสิ่งสกปรกออกไป
ใช่ ค่ะ
นะคะ โอเค
อ่า
แล้วก็เหมือนต้องใช้มือชะเขาถูเขานะคะให้ไหลให้น้ำไหลผ่านท่อไปเลยนะ
ค่ะ
นะคะจะได้ล้างสิ่งสกปรกออกไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะขวดนี้ลองคำนวณมาให้แล้วถ้าเกิดเราเป็นครอบครัวใหญ่กินผักเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนคือล้างแบบโอ้ยอารมณ์เยอะมากเนี่ยจะใช้ได้อยู่ประมาณสัก
โอเคเรียบร้อย
สิบห้าถึงยี่สิบ วัน นะคะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำแล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณผักที่คุณผู้ชมรับประทานในแต่ละวัน
อืม ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นมดอยู่คอนโด
ค่ะ
อยู่คอนโดคนเดียวอู้ยเป็นเดือนนะคะนึกออกว่ากว่าจะแบบนู่นนี่นั่นต้องแช่ผักนานเท่าไหร่ห้านาทีนะคะมีเขียนอยู่ที่ที่ข้างขวดเนาะ
<chuckles> อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยดีแน่นอนนะคะผักผลไม้ต่างๆค่ะเขามีงานเขามีรายงานออกมาเลยค่ะว่าผักผลไม้ที่มีสารเคมีตกค้างเยอะนะคะกวางตุ้ง
ค่ะ อืม
อันนี้เราชอบกินกะเพรา
ค่ะ อืม
คะน้า
ค่ะ
พริกกะหล่ำดอกผักชีมะเขือเปราะมะเขือเทศพริกหวานโหระพาส้มชมพู่ฝรั่งองุ่น
ค่ะ
แก้วมังกรนะคะแต่ว่าเราแนะนำอย่างนี้ค่ะเราแนะนำว่าแช่เอ่อเทแช่ชะ
ใช่
เรียบร้อยแล้วทำอาหารเลยหรือว่ารับประทานอาหารเลย
ใช่ เอาไปประกอบอาหารเลย
ค่ะ
คือถ้าเราล้างผักเสร็จแล้ว เราเอาผักตัวเนี้ยเอาไปแช่ในตู้เย็นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
มันอาจจะแบบไม่ไม่กรอบเท่าที่ควรนะ
อ่า
เราอยากให้แช่เสร็จแล้วเราก็มาชะเสร็จแล้วเราก็มาทำประกอบอาหารได้เลย มีคนถามว่าเอ๊ะถ้าจะล้างเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ
คำตอบก็คือได้แน่นอนนะคะ ในเนื้อสัตว์ที่จำเป็นต้องมีการล้าง เช่นบางคนล้างกุ้งหรือล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
สามารถใช้เอาไว้แช่แล้วก็ล้างเนื้อสัตว์ได้ค่ะ
อืมค่ะโอเคมีประเด็นมีประเด็น
อ๋อสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะแล้วแต่ช้อนโต๊ะที่บ้านเลยค่ะเอาเป็นว่ามันคือสิบมิลลิลิตร
ค่ะ ในแสดงว่าคนนี้ จบเภสัชมาหรือเปล่าอ่ะเออเพราะว่าตอนตอนที่เป้เรียนเภสัชตวงอ่ะกินหนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับการตวงยา
เออ มัน
สิบห้ามิลลิลิตร ก็เลยกลายเป็น
อ
สามสิบมิลลิลิตร
ื
นะคะ แต่ทีเนี้ย
ม
เขาให้ใช้น้ำเอ่อน้ำยาตัวเนี้ย ยี่สิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ ห้า ลิตร แต่ทีเนี้ยคำว่า มิล มันก็ยากไปอ่ะพี่มด เราก็ไม่รู้จะตวงยังไงใช่ไหมคะเราก็เลยให้ใช้ช้อนตวงเนี่ยแหละนะคะประมาณเอา
ยากยาก อืม ประมาณเอา ค่ะ
นะคะ
นะคะโอเคนะคะคุณผู้ชมน่าจะโอเคของผมใช้แก้วตวงที่มีสเกลไว้แล้วดีมากเลยค่ะเป็นคนเป๊ะมากนะคะ
อืม ใช
ได้จะได้รับ่ประทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์และก็มีคุณภาพด้วยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราสองตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขมิ้นขมิ้นชันเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปนะคะตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับทุกคนที่ดูแลสุขภาพนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็จะดูแลเรื่องมะเร็งของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ค่ะน้ำยาล้างผักแฟนคลับเยอะแยะเข้ามาคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ลองดูค่ะลองเอาไปแช่ไปล้างดูนะคะแล้วมดจะบอกว่าจริงๆมันสำคัญกับยุคนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าเรารณรงค์ให้รับประทานผักผลไม้กันเยอะๆเพราะฉะนั้นทุกคำที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าโทษนะ
ใช่ ค่ะ